สวัสดีค่ะทุกคนโมนะคะ จากช่อง Channel Mo ค่ะ จากที่ต้นเดือนเมษายนนะคะ โมโพสต์ลงไปใน community ของ YouTube นะคะ ว่าอยากที่จะทำคอนเทนต์ที่ให้ผู้ติดตามทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมกับโมด้วยนะคะ โดยที่ให้เสนอในคอมเมนต์กันว่าอยากให้โมทดสอบยิงอะไรนะคะ หรือว่ายิงแบบไหนนะก็มีคนคอมเมนต์กันมาเยอะมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วโมก็ได้เลือกสองคนนะคะ แจกของที่ระลึกไป โดยที่สองคลิปแรกที่โมจะทำนะคะ ก็มาจากคุณอีธานฮันนะคะ ที่พิมพ์ว่าให้ยิงจุดสามห้าเจ็ดยิงรางรถไฟนะคะ ก็คือมันมีตำนานว่าจุดสามห้าเจ็ดเนี่ยยิงรางรถไฟขาดนะคะ ก็เลือกมาหนึ่งคอนเทนต์ แล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะ ก็คือของคุณปาริชาตินะคะ ที่เขียนว่าเก้ามมยิงใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำให้ดูหน่อยครับ ว่ามันจะซับแรงกระแทกได้ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบกัน ซึ่งทั้งสองคอนเทนต์นะคะ ก็ plan ไว้ว่าจะถ่ายหลังสงกรานต์นะคะ แต่ดันเจอโควิดระบาดระลอกที่สามมานะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไปสนามสักทีเลยนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยก็หามาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเฉพาะรางรถไฟนะคะทะเดนนะคะมาแล้วนะคะรางรถไฟของโมนะคะ ก็เริ่มง่ายๆเลยจากการที่ไป search หาทางอินเทอร์เน็ตเลยว่าขายรางรถไฟนะคะ ก็ขึ้นมาร้านร้านแรกก่อนเลยนะร้านแรกก็คือเป็นเหมือนร้านขายเหล็กนะคะ แบบขายขายส่งขายใหญ่ๆเลยนะคะโมก็เลยลองโทรไปบอกว่าพี่คะจะขอซื้อเหล็กรางรถไฟหน่อยค่ะเขาก็บอกได้เลยครับ จะเอากี่ตันครับบอกพี่คะเป็นตันเลยเหรอคะมีแบ่งขายไหมคะคือเขาก็บอกเออสุดท้ายคือก็ไม่ได้แบ่งขายมาจากร้านนั้นนะคะ แล้วก็ก็เลยลองคิดกันว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะหาอะไรที่เทียบเคียงกับเหล็กรางรถไฟอาจจะเป็นแบบเหล็กที่ขนาดความหนาพอๆกันนะคะ แต่ก็ก็คิดว่าเฮ้ยมันไม่เรียวเราต้องเอาเป็นเหล็กรางรถไฟสินะคะ ก็เลยลองหาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วอ่ะรางรถไฟอ่ะก็มีหลายแบบด้วยนะคะ ก็คือที่เราเห็นเนี่ยอย่างรางรถไฟที่ใช้ในโรงงานนะคะ รางรถไฟที่ใช้ตามสวนสนุกที่รถไฟหนูวิ่งวิ่งนะคะ หรือว่ารางรถไฟที่ใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะ ที่เป็นรางรถไฟสำหรับหัวรถจักรปูนปูนอ่ะเออ ก็มีหลายแบบมากๆเลยนะคะ ก็คิดกันกับตากล้องว่าเฮ้ยเราจะเอาแบบไหนมาดูมาดูดีนะคะ ก็คิดว่าต้องเอาแบบที่มันหนาที่สุดนะคะ ที่ ใช้ในเชิงพาณิชย์ทั่วไปเลยนะคะ ก็เลยหาต่ออีกนะคะ ก็จะได้มาจากเพจ Facebook ร้านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นร้านขายเครื่องมือมือสองนะคะ เขาตัดขายพอดีก็เลยโทรไปนะคะ อยู่ที่จังหวัดระยองบอกว่าได้เลยครับ ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็คือมาเลยค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนี่คือสงสาร Shopee มากๆเลย คือ Shopee หิ้วมาแบบอ๋อพี่ครับ ผมมาส่งของครับ คือมันหนักมากนะทุกคน อันเนี้ยน้ำหนักประมาณสิบโลนะคะ คือมาทาง Shopee ไม่รู้ว่าหล่นโดนขาใครไปบ้างหรือเปล่านะ ขอพูดถึงสเปคของรางรถไฟก่อนนะคะ ก็คือเขาจะวัดตามน้ำหนักกันนะคะ ว่าน้ำหนักต่อหนึ่งเมตรเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ มันก็มีตั้งแต่ เก้า กิโลกรัมต่อหนึ่งเมตรนะคะ ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ สี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ที่สำหรับรถไฟรางรถไฟที่ใช้ขนของหนัก อันนี้ก็จะเป็นสเปคที่ สี่สิบ กิโลกรัมต่อหนึ่งเมตรนะคะ เพราะว่าอันนี้ ยี่สิบห้า เซน สิบ สิบ กิโล อืม ก็จะวัดนะคะ ให้ดูกัน โดยเวลายิงทดสอบเนี่ยก็คือจะยิงในแนวนี้นะคะ ในนี้ยังมีเขียนปีอยู่เลย อันนี้เก่ามากเลยอะปีหนึ่งเก้าห้าสอง อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ความหนาที่บางที่สุดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ อ่า ก็จะทดสอบยิงด้วยปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดนะคะ มาดูกันว่าสามารถที่จะทะลุนะคะ ขอแค่ทะลุผ่านนะไม่ต้องมาขาดกระจุยตามตำนานหรอกนะคะ ทะลุผ่านได้ไหมนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่ทะลุเนี่ยพี่ๆทุกคนนะคิดว่าปืนขนาดไหนนะคะ ที่จะสามารถยิงทะลุนะคะรางรถไฟอันนี้ได้บ้างนะคะ ลองคอมเมนต์กันให้ดูนะคะ โมจะได้เผื่อจะได้ติดปืนไปทดสอบให้ดูด้วยนะคะ ก็รอติดตามชมนะคะ หลังจากที่โควิดเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะรีบไปทดสอบยิงให้ดูเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ